ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ส่งท้ายปลายปีด้วยนะครับ กับ BOOTCAMP CLASSROOM by LINE for Business นะครับ
สิ่งที่สำคัญเลยคือ ธุรกิจอะไรที่ไว้ใจได้ ร้านค้าที่มีโล่สีน้ำเงิน มีการเพิ่มเพื่อนสูงกว่าถึง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ยอดขายผ่าน My Shop สูงกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์และจำนวนออเดอร์ก็มากกว่าถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นไว้ใจเริ่มกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบรนด์ของคุณแข็งแรงขึ้นนะคะ
วันนี้เนี่ยจะมานำเสนอฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด สี่ ตัวของ My Shop อะไรคือ Pain Point อะไรคือสิ่งที่ทุกคนอยากได้
ไลน์เป็นแพลตฟอร์มที่แบมบอกเลยว่าตามลูกค้า ซี อาร์ เอ็ม ลูกค้าสนุกมาก ตอบให้เร็ว เข้าใจลูกค้าให้ได้ กำหนดการติดตามให้ชัดเจน ทำตัวให้เชื่อถือได้
สองประเด็นหลักๆ สิ่งแรกที่อยากให้โฟกัสเลยคือต้นทุน อีกสิ่งหนึ่งเลยคือความถนัดของตนเอง ช่องทางจัดจำหน่าย ช่องทางที่ผู้บริโภคอยู่กับคุณจริง ๆ เป็นของคุณจริง ๆ บ่อปลานั้นเป็นบ่อปลาของคุณจริง ๆ มีความสำคัญมากกว่าการหว่านแหแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟีเจอร์ใหม่ตัวแรกครับ เรื่องของโอนตรงเข้าบัญชีร้านค้า เงินที่ได้รับเนี่ยมันได้ทันทีทันใดอ่ะไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วอ่ะดีไม่ดีประเด็นที่สองครับ คุณจะได้เห็นข้อมูลโดยรวมของลูกค้าทั้งหมด ในภาพเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านมือถือหรือผ่านคอมพิวเตอร์ได้ทั้งคู่เลย
ฟีเจอร์ต่อมาเป็นเรื่องของตั้ง reminder หรือตั้งเตือนเราแล้วก็ schedule message ฟีเจอร์ใหม่ทั้ง สี่ ตัวนี้ค่ะ เราสามารถใช้พร้อมๆกันได้เลย ในการทำ personalized marketing นะคะ
เราจะคุยถึงการเวิร์กช็อปฟีเจอร์ใหม่ ผมค่อยๆ พาพวกเราเห็นทีละฟีเจอร์นะครับ
ในช่วงบ่ายเราแบ่งออกเป็น สอง part ด้วยกันแบรนด์ต่างๆ ที่จะมาแชร์มุมมองกันฮอหนึ่งนี้สำหรับธุรกิจอาหารเครื่องดื่มและท่องเที่ยวฮอที่ สาม ครับจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสายความงามแฟชั่น
คือเรา broadcast มา ห้า ปีติดกันทุกวันวันละสองครั้งเพื่อสื่อสารกับลูกค้านะคะ เพื่อบอกคอนเทนต์ที่ดีมันมีประโยชน์ยังไงกับเขา มันไปแก้ pain point อะไรของเขา ไม่ใช่แต่แบบฉันจะขายฉันจะขาย
เอาครีเอทีฟที่ทีมคอนเทนต์คิดมาบวกกับ tactic ก็คือเครื่องมือที่ทาง ไลน์ โอ เอ มี ก็ไปดึงลูกค้าที่มีความต้องการเฉพาะกลุ่มไป broadcast
ตัว ไลน์ โอ เอ อะครับ ไม่จำเป็นจะต้องขายแต่สินค้าหลัก ลองดูครับ Core Product Expect Exceed ถ้าเอา Exceed มาอยู่ใน ไลน์ โอ เอ ได้ ผมเชื่อว่าพี่ต่างกว่าทุกคนแน่นอนครับ
ให้ทุกคนแบบดูแลลูกค้าทางแชทอะค่ะด้วยความจริงใจ ตรงไปตรงมาสุภาพก็ได้ friendly ก็ได้หรืออะไรก็ได้ขอแค่เป็นตาม personal brand ของคุณได้เลย
เอส เอ็ม อี ไม่มีทางไปสู้เจ้าใหญ่ได้แน่ๆ คุณต้องสร้างแบรนด์ สร้าง value ให้กับแบรนด์ของคุณอย่างชัดเจน ไลน์ ถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะตอนนี้
จะต้องหาตัวตนของเราให้เจอสร้างภาพจำในหัวของลูกค้าให้ได้ แล้วรักษา relationship กับเขาไว้ให้ดีที่สุด เพราะว่าการที่จะได้ยอดขายจากลูกค้ากลุ่มเดิมของเรากับการหาลูกค้าใหม่อะต้นทุนที่มันหาลูกค้าใหม่มันแตกต่างกันเยอะมาก
ชื่อมันบอกแล้วว่า เอส เอ็ม อี แล้วการที่เราเริ่มต้นอะในตอนแรกเราอาจจะมีต้นทุนที่ยังไม่เยอะตัวไลน์เนี่ยแหละที่เป็นอะไรที่ง่ายใกล้ตัวเราและต้นทุนต่ำ
พยายามที่จะสร้างคุณค่าในแบรนด์ของคุณ ให้ลูกค้ารู้สึกถึงความคุ้มค่ามากกว่าที่จะเล่นเรื่องของราคาฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ